สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปที่สองนะคะ อันนี้เปิดเผยได้ใช่ไหม โชว์เลย อันนี้คือห้องเก็บชุดเก่า ชุดของโชว์ที่แล้วใช่ไหมคะ อ่า อืม เอาตัวไม่ได้บอตัวไม่ซาอามตัวไม่ซา <laughs> สีเหลืองได้บ่นะสีเหลืองเหลืองเหลือง
นางแบบอ่ะ เอาก็จะเรียกครูเอกแต่ครูเอกหายไปเลยไง
เออ นี่นี่อลังการเลิศเลิศฟูฟู อันใดเนี่ยนะมันเป็นหางบ่อ๋อ
อุ้ยอย่าว่าคนแก่ผู้สูงอายุ
นี่นะคะ เบื้องหลังของการทำคลิปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บชุดนะคะของทีมงานหมอลำ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ถ่าย
อันนี้ซ้อมป่ะ
จากอดีต
อ๋อซ้อม
เอาซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมก่อน โอเค
โอเคนะคะ
ห้าสี่สามสอง action
ปีมหัวหาอันนี้จะหน่อยนึงโอเค ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็น
ว้าเดี๋ยวห้าสี่สามสองหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บชุดนะครับของทีมงานศิลปินภูไทนะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เราจะมีแบบชุดหลากหลายเลยตั้งแต่ โชว์แรกเนาะพี่แบงค์
ใช่ค่ะ เป็นชุดแดนเซอร์ทั้งชายและหญิงนะคะ
จนถึง
ในฤดูกาลต่างๆนะคะ ก็จะเก็บรวบรวมไว้ที่นี่นะ
อ่า
อันนี้
ก็
ก็จบไปอีก
ที่รับประทานอาหาร ยืนกลางเลย
หนักกว่า
เออนั่ง แต่เนี่ย แต่เราล่มเห็นแม่บ่ค่อยอยากไปได้บอกแล้วลุกขึ้น
ไอ้
สวัสดีครับ
ลุกขึ้นค่ะเขาถ่ายคลิป
<laughs> แล้วกับเมื่อยนะโซก็เฮาเฮามาบุกรุกพื้นที่เราได้ดี
เหนื่อยเนาะ ห้าสี่สามสอง
จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดรับประทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นหรือตอนค่ำนะคะ ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารแล้วก็โรงครัวค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็จะมีพื้นที่มากใช้สอยมากมายเลยนะคะ รองรับแดนเซอร์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนเลย
เราจะช่วย
ร้อยห้าสิบ
เอามาลาได้
ร้อยห้าสิบ
ปีที่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อ่ะ
อืม
กินอยู่นี่ทั้งหมด
ครัวสั่ง
สลับกัน กินข้าวสิบนาที
นะ
แต่ <coughs> ปัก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  นี่
เออ ใช่ฉันแล้วก็ตั้งแท่นไปแล้ววันนี้ก็จะทำสามารถทำแกงผัดอะไร
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ตรงนี้กันนะคะก็จะเป็นครัวของเรานะคะ อาหารหลักที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของที่นี่คือส้มตำค่ะเราก็จะมีเครื่องมากมายต่างๆนะคะ ไว้รองรับการทำส้มตำต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าตาคุณพ่อวีรพงษ์ด้วยที่ให้แดนเซอร์ได้ใช้ตำส้มตำกันนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นแกงผัดทอดอะไรต่างๆนะคะ ก็จะสามารถทานตรงนี้นะคะ
เอาบ่ได้ไปล้างถ้วยแล้วบ่ กินแล้วบ่ล้างน้ำบ่
แต่ว่าผมต้อง
<laughs> อาจากละนะกินกินกินแล้วทุกคนก็ต้องล้างถ้วยนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดช่วยกันเนาะ
เอาเอารูปว่าเวลาไปซื้อผักเต็มขั้นรถไหม
เออ ดีดี
อยากได้คลิปบอลจะทายไปให้เวลาบอก
อยากได้อยู่นะคะ <laughs> แต่ว่าตื่นตื่นไปซื้อน้ำบ่ทัน
เต็มขั้นรถ
เราก็จะเป็นเบื้องหลังไง โอ้ยวันนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้สองสามคลิปแล้วนะ ช่วงนี้เวลาเราซ้อมแบบ เวลาน้อยมากค่ะทุกคนเต้ยเต้ยต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าเต้ยเต้ยมีเวลาเบรกแค่ชั่วโมง <laughs> เพิ่งกินข้าวเสร็จนะเมื่อกี้อะที่น้องเดินไปหานะคือเพิ่งกินข้าวเสร็จ คือเบรกตอนนี้คือ คิวซ้อมคือเช้ากลางวันเย็นแล้วเบรกครั้งละชั่วโมงแค่กินข้าวก็หมดแล้วนะคะ อันนี้คือโซนซักผ้า
ก็จะเป็นห้องที่เตอร์เราทุกคนนะคะก็จะมี
ซักผ้าแล้วก็ห้องน้ำ
ฟรี
สวัสดิการที่นี่เลิศนะคะทุกคน เครื่องซักผ้าฟรี ฟรี
จุดนี้ก็จะเป็นจุดซักผ้าของทีมงานเรานะครับ
จะมีเครื่องซักผ้าให้ทั้งหมดสามเครื่องนะคะ จะเป็นเครื่องซักผ้าสองถังนะคะ สามารถซักและปั่นหมาดได้นะคะ เพื่อ จะได้ตากแล้วก็ให้ได้แห้งเร็วนะครับ ย้ำว่าฟรี
ฟรีนะครับ
ฟรีแต่ว่า
นี่คือห้องน้ำของเรานะคะ นับห้องน้ำนะขอบคันบอกว่าตรงนี่พลาดละเด้อทับทับถือไม้คัด ถือไม้คัดน้ำ ถือไม้คัดพร้อม ถือไม้คัดพร้อม
ห้องน้ำของทีมงานศิลปินภูไทนะครับ มีทั้งหมดเก้าห้องนะครับสะดวกสบายมากเลย
แล้วก็ที่สำคัญสะอาดด้วยนะคะ
อ่าดูลูกบ้านเรานะคะ เด็กๆกำลังทยอยลงมานะคะ เพื่อเตรียมซ้อมตอนนี้ก็เวลาหกโมงนะคะ เราก็จะเข้าซ้อมอีกรอบ แต่ก่อนเราจะเข้าทุ่มหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไวนะคะหกโมงเพื่อที่จะ เอ่อซ้อมให้เสร็จให้ไวนะคะ ก็คือประมาณสองทุ่มนิดๆเราก็จะเริ่ม run สคริปต์เพราะตอนนี้เพลงของเราเพลงสคริปต์เราอะค่ะดำเนินมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกโชว์ใหญ่ๆเองนะคะ ตอนนี้ก็คือทุกคนก็ทางครูว่าจะเป็นครูแก้วหรือว่าครูทีมอาแบกนะคะ ก็กำลังเร่งทำโชว์ให้นะคะ โชว์ถือว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นการ run สคริปต์ที่แบบเป็นสคริปต์ช่วงๆได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการแบบคือดำเนินมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เท่าที่เตยเต้ยซ้อมอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ชั่วโมงก็คือทางครูก็อยากจะเร่งให้ให้สคริปต์เพลงมันออกมาเสร็จนะคะ แล้วก็มาตามเก็บท่าทีหลัง แล้วก็เก็บความเป็นระเบียบนะคะ เก็บตรงเก็บท่า แล้วก็จะมีการซ้อมบนเวที blocking จริงนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศ เราต้อง เรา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 ไม่ไปด้วยแล้วนะ เราเดินไม่ไหวแล้ว มามันกว้างมากเลยอ่ะ <laughs> เราได้สองคิว เราเดินไปไม่ไหวแล้ว เราขอไปพักกินน้ำก่อน เนาะพี่แม็ก
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วค่ะ
See you see you.
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเวทีนะคะ ที่พ่อเราเฮ็ดไว้นะคะ ต่อเติมออกมานะคะ นี่ก็สิมีตรงนี้ เวทีถือว่า นี่พื้นที่นะคะ แข็งแรงโครงสร้างแบบเหล็กลายสั้นแห้งใหญ่นะคะแล่นจนขาลากแน่นอนเวทีนะคะ แถวลงแถวหน้าตอนนี้เดี๋ยวเล็กน้อยพอแล้วก็เสียแป้นเอาอย่างมาใส่ก็สิได้ซ้อมกันเทิงเวทีนะคะ เริ่ม run blocking นู่นนี่นั่นกันเต็มที่นะคะ นี่คือบรรยากาศก่อนซ้อม เหมือนที่เต้ยเต้ยบอกค่ะว่าตอนนี้พวกเราก็คือปรับเวลาซ้อมก็คือเช้ากลางวันเย็นอยู่แล้ว แต่ว่าก็คือลดละอ่าเขาเอิ้นว่าเพิ่มเวลาซ้อมแต่ลดเวลาพักนะคะ ปกติเราจะพักสองชั่วโมง แต่ตอนนี้เราก็จะพักแค่ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็คือแบบเช้าเข้าเก้าโมงนะคะซ้อมฮอดเที่ยง เที่ยงแล้วก็พักแล้วก็เข้าบ่ายโมงนะคะ ถ้าวันไหนแบบวันไหนครูใจดีครูก็อาจให้เข้าบ่ายโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นแบบ feel แบบเวลา แล้วปกติเราจะพักห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็จะเป็นห้าโมงนะคะ เลิกห้าโมงจนถึงหกโมงนะคะ เราก็จะเริ่มเข้ามาเตรียมซ้อมนี่ทุกคนก็มารอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูแก้วก็ตอนนี้เป็น part ของครูแก้วกับครูเอกกี้นะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศอันนี้คือห้องพงห้องพักเรานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานศิลปินภูไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ